ครั้งที่แล้วเล่นซานิสใช่ไหมครั้งนี้มาเล่นวูคองมั่งดีกว่าไซอิ๋วครับไซอิ๋ว ดูสิทุกคน ฟาร์มป่าแบบไม่ได้เอา skill ฟาร์มป่ามานะครับ <laughs> ผมเอา skill ผิดผมลืมเอา skill ฟาร์มป่ามานะครับ ผมเผลอ ไปกดโดน flicker มาแล้วแบบเปลี่ยนไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ flicker ก็ สามารถแบกทีมได้แล้วกัน มายาวๆครับจังหวะนี้ อย่างเช่นเคยช่วงแรกเราก็ฟาร์ม creep ป่าเพื่อให้ ของเราเกิดก่อนนะครับ แล้วเราเข้าไปช่วยเพื่อนที่หลัง มา ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนละกัน ถึงพี่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่พี่ว่าพี่ก็มีฝีมือในด้าน ROV อยู่นะ บอกเลย ครับยาวๆโป๊ะโป๊ะ เลเวลสองโคตรไวจะเลเวลสามแล้วเนี่ย ไวเกิน เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้ damage เราน้อยอยู่นะครับ เราต้อง รอดูว่า กลางมันจะมีคนมาไหม ถ้ากลางไม่มีคนมาเราจะไปฟาร์ม creep ป่าด้านล่างต่อเลย โอเค ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรายังไม่รีบไม่ร้อนที่จะสู้กับใครนะครับ จนกว่าของเราจะเกิดขึ้นมา อ่า เรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าทีมเราชนะได้แน่นอน มาสิ อาริสเหรอ ฝั่งนู้นเล่นอาริสเหรอ เดี๋ยวข้าฟาร์มตัวนี้เสร็จเดี๋ยวข้าไปช่วยนะจ๊ะยอน เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ อุ้ย กดผิด กดผิดไม่เป็นไรจ้า ขอ skill ขอ skill skill ที่สอง อื้อหือ ไม่ทันว่ะ ย้อนได้ไป kill หนึ่งเราได้มา kill หนึ่งก็ถือว่า win win แต่ยอนคงบอกว่าจะมาลาดกูทำไมเนี่ย <laughs> ขอโทษครับยอนจ๋า อ่ะ ช่วงนี้เราก็บุกมาฟาร์ม creep ป่าของเขาเลย มาสิ อุ้ย damage แรงนะ อุ้ย damage แรงนะ damage แรงนะจ๊ะ flicker หลบก่อนแล้วกัน ไหวหรือเปล่าอลิส ไหวกับข้าไหม ไหวกับข้าไหมอลิส ไหวกับข้าไหม เขาบอกเลยเจ้าไหวกับข้าเหรอ ไหวกับข้าเหรอจ๊ะ ไม่ไหวก็ถอยไปนะ โอ้โห ช่วงนี้ฮอตจริงๆครับวูคองแล้วเนี่ย ฮอตเกิน แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนละกัน ช่วงนี้ ฟาร์ม creep ป่าเสร็จ เราจะไปไหนดี เลนกลาง เลนกลางคิดว่าข้าจะแพ้เจ้าเหรอ เลือดข้าน้อยแต่ข้าก็สู้ไม่ถอยนะจ๊ะ มา อันนี้ของเราเริ่มจะเกิดขึ้นมา แล้วนะครับผม แล้วผมจะเอารองเท้าเคลื่อนที่เป็น นี่ครับรองเท้านี้นะครับ เพื่อเพิ่มความโจมตีให้กับเรา เราจะไม่เอาวิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับ เราจะเอาความโจมตีให้กับตัวของเราเองด้วยนะครับผม มา ฟาร์มคลิปไปเรื่อย ช่วงนี้แบบ ไถก็ได้ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ผมเล่นตัวนี้ผม ถ้าลุมผมไม่น่าจะไหวนะทุกคน แต่ถ้าแบบหนึ่งหนึ่งผมว่าผมไหวอะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่า ให้ลุมเลย เล่นวูคอง แต่สำหรับผมผม เล่นวูคองอย่าลุมผมแล้วกัน ผมว่าผมสู้ไม่ได้แน่นอนเลยอะครับ <laughs> อ่า ดันปั้มได้หรือเปล่านะ ดันปั้มได้หรือเปล่านะ จะทันไหมนะ จะทันหรือเปล่า ไม่ทันวะ ไม่เป็นไร เรามาฟาร์มคลิปป่าบ้านเขาให้หมดเกลี้ยงเลยละกันนะ ช่วงนี้ เราจะฟาร์มให้หมดโดยไม่เหลือซากแม้แต่เศษเสี้ยว <laughs> ไป เหลือตัวฟาร์มไม่เห็นมีใครฟาร์มเลยอะ ฝั่งนู้นไม่เห็นมีตัวฟาร์มเลยอะครับ โอ้โห ไม่ฟาร์มป่ากันมั่งเลยเหรอ ไม่คิดจะเอาของเกิดเลยเหรอจ๊ะ ขอดันป้อมก่อนแล้วกัน โอเคได้แล้ว เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะจีน้อง ขออนุญาตลาดเลยละกันจังหวะนี้ <laughs> มา เราก็ไปฟาร์มฮิปป่าก่อน เพื่อ ให้ของเราเกิด อย่างเช่นเคย แต่คลิปป่าฝั่งนู้นหมดแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะดันป้อมกลางช่วยเพื่อนดีไหมนะ เพื่อนดันได้หรือเปล่า ถ้าดันไม่ได้ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเล่นบน เพื่อไปตีอาลิสตัวนี้ให้สองตัว ให้สอง โอ้ยเจ็บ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 หิวคิว กูหิวคิว โอ้โห นึกว่าจะได้คิวไม่เป็นไร ถือว่า เป็นบทเรียนชีวิตของเราเลยแล้วกัน <laughs> คือแบบโปรดอย่าหิวคิว ฝั่งนู้นเพิ่งได้คิวเดียวเอง เพราะเราเลยนะเนี่ย เหมือนเกมที่แล้วที่แบบว่า ได้คิวแรกเพราะเราตายเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่า ให้โอกาสหน่อยแล้วกัน แล้วเลนล่างดันป้อมยาวๆเลย โอ้ไม่มีคนเฝ้าเลนล่างเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเฝ้าเลนล่างเองจ้ะน้อง ให้สอง ให้สอง บอกเลยว่าไหว ไหว ไหว พูดแค่นี้แหละ โอ้โห วูคองก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งจะรู้ว่าวูคองก็แบบแบกทีมได้ มันแบกได้ตั้งนานแล้ว แต่กูเพิ่งจะรู้เนี่ยแหละ <laughs> ไป ฟาร์มของไปเรื่อยๆของเราตอนนี้ของเราเกิดสองอย่างแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้เลยละกัน ไม่รู้ว่าผมออกของมั่วหรือเปล่านะ ผมออกชอบเวลาผมออกของผมชอบออกของตามใจตัวเองไม่ชอบออกของตามที่มันเซตมาให้อ่ะ เข้าใจใช่ไหมทุกคน ตรงนี้ก็ตีมังกรไปก่อนละกัน ช่วยหน่อย ซีซี แล้วใครได้มังกรนะ ช่างเถอะ ใครได้มังกรไม่สนแต่ช่วงนี้ข้าได้คิวละกันนะ แค่นี้แหละ ไอ้ตัวนั้นไม่น่าจะไหวนะจ๊ะ ไม่น่าจะไหวหรอก <laughs> เฮ้ยช่วงนี้วูคองของเกิดแล้วว่า ไม่น่าจะมีใครไหวแล้วมั้ง ถ้าวูคองเล่นเก่งขนาดนี้น่าจะถอยกันหมดแล้วแหละ ดูทรงอะ มาสิแพนด้าเหรอสองที่แตก พูดแค่นี้แหละ สองที่ตาย แล้วเราจะฟาร์มคลิปตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปช่วยเลนบนดีไหมนะ แต่ช่วงนี้เลนล่างแบบ โดนแล้วนะ ไปเลนบนก่อนดีไหม เลนบนมีใครไหมไม่มี ไปเลนกลางช่วยเลนกลางเลนกลาง เลนกลางข้ามาช่วยเลยจ้ะข้ามาช่วย โอ้โหแตกสองแตกโคตรไวเลยแป๊บเดียวแตกสองแล้ว ตายไวเกินไปเปล่าจ๊ะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวเปล่ากูเนี่ยไหวเปล่า <laughs> เดินป้อมตีเลยว่ะเลือดเหลือน้อยเกินไม่เป็นไรถือว่า โอกาสนี้เราค่อยเก็บ ชัยชนะต่อไป เราว่าเราน่าจะชนะแหละแต่เกมนี้มันไม่ได้ชนะที่คิวใช่ไหมล่ะมันชนะที่ป้อม โอเคไม่เป็นไร เราต้องดันป้อมเขาให้ได้ เคยเห็นปะทุกคนแบบศูนย์คิวแต่ชนะป้อมอ่ะ <laughs> ผมเคยทำมาแล้วแต่ช่วงนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะครับแต่นี้คือแบบ ฝีมือเรายังคงทนคือแบบ เล่นเกมอื่นมากกว่า อาร์ วี นะเนี่ยแต่เหมือนเล่น อาร์ วี เก่งกว่าเกมที่เราเล่นประจำอีก <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเรามาแก้แค้นให้เจ้าแล้ว มันเจ้าตายหนึ่งใช่ไหมข้า คิวได้สองตัวข้าบอกเลยสามโอ้โหไม่น่าไหวว่ะบอกแล้วถ้าโดนลุมผมไม่น่าจะไหวทุกคนไม่เป็นไร เราได้สามคิว สามคิวแรกสองถือว่าดีอยู่ สี่คิวแรกสองห้าคิวหรือเปล่าโอ้โห ตัวนี้นี่ทันว่า ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มหรือเปล่านะแต่ไม่เห็นฟาร์มคลิปป่าเลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นตัวฟาร์มยังไงถึงไม่ฟาร์มคลิปป่านะเนี่ย เพื่อนดันป้อมได้เปล่าย้อน ย้อนดันป้อมยาวๆเลยเพื่อน ช่วงนี้เราก็จะแบบชิลเกินนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อให้ทีมแบบแพ้ได้วะ ช่วงนี้พี่มันฮอตเกินนะครับน้อน <laughs> ฮอตเกินจริงๆ อ่ะ เข้าเลนกลาง เดี๋ยวผมไปช่วยเลนกลางก่อนละกันนะ จะเราจะไม่ตีคลิปป่าแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวพี่มาช่วยแล้วจ้ะน้อง ได้หนึ่งคิว ได้สองคิว บอกเลย ได้สองคิว ขอ ขอสามคิว ขอสามคิว สามคิว สามคิว หูย ได้สามคิว อย่างที่เราตั้งใจคิดไว้เลยเนาะ มา รอบละสามคิว รอบละสามคิว แค่นี้เราก็เป็นตัวแบกได้แล้วแหละ โอ้โห สองคิวให้แพนด้าเก็บที่เหลือ แพนด้าน่าจะไหวอยู่มั้ง แพนด้าจ๋า ข้าเชื่อมั่นเลยว่าแพนด้าเป็นตัวแบกให้กับทีมเราได้อีกคน เฮ้ยตัวนี้น่าจะไหว โอ้ ทำไมไม่ใช้ skill วะเพื่อน ไม่งั้นตัวนั้นตายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าเจ้าเล่นลนใช่ไหม เมื่อกี้ข้าเห็นนะ เหมือนเจ้าแบบว่า skill หรือ skill ของเขามันไม่โหลดวะ ไม่เป็นไร เราไปเรื่อยๆแล้วกัน ย้อนดันป้อมแตกเหรอ แพนด้า แพนด้าน่าจะไหวนะเอ้ย ตัวไม้แบกเฉยเลยอะตัวไม้จะล้าแพนด้าหรือเปล่าแล้วลิศกล้ามาหรือเปล่าจ้าลิศจ๋ากล้ามาหรือเปล่า พูดแค่นี้แหละว่าเจ้ากล้ามาหรือเปล่าแล้วข้าโดนล้านหมดเลย จังหวะนี้ขอดันป้อมก่อนขอดันป้อมก่อน ดันป้อมเล็กก่อน โอเค ดันป้อมใหญ่เลยดีป่ะเพื่อน ดันเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาและเสียโอกาสของเรา อุ้ยถอยถอยถอยก่อนเพื่อน ไม่น่าจะไหว แต่เราก็ดันป้อมรัวๆครับ จังหวะนี้ขออนุญาตดันเลยแล้วกัน <laughs> บอกแล้วเกมนี้มันไม่ได้ชนะที่คิวหรอก คิวเยอะก็เท่านั้น มันชนะที่ป้อมนั่นเอง victory อุ้ย ขึ้นโกหรือยังนะ โอ้โหยังไม่ขึ้นโกเลย แล้วเราได้อะไรเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยกูเนี่ย <laughs> เอ็ม วี พี อีกแล้วทุกคน แต่ความเสียหายโคตรน้อยเลยอ่ะ